สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 2 โมงกับ 14 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีสิพาเข้าป่า ตอนแรกว่าสิเข้าไปหาเห็ด บ่แม่น ตอนแรกว่าสิเข้าห้วย เข้าป่าลงห้วยหาหน่อไม้ ผัดมาฮอดเถียงน้าสาวเขาเจ้าว่าเห็ดปวกออก บ่จักสิเข้าป่า บ่จักสิลงห้วย <laughs> ไปกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพุธวันที่ 25 พี่น้อง ไปกันเลยจ้า บรรยากาศโพดโพพี่น้อง ทุ่งนา มีแต่ข้าวเขียวอุ้มทุ่มอยู่ ช่วงบ่ายๆ 2 โมงพี่น้อง โพดโพมันงามบรรยากาศ ตอนนี้สิย่างข้ามทุ่งนาพุ้น ไปบนป่าดำๆ พุ้นพี่น้อง อันตัวนั้นจะเป็นห้วย ในใจยังสองใจอยู่ บ่จักจะลงห้วยหาหน่อไม้ บ่จักจะขึ้นโคกหาเห็ดปวก เอาลงไปเหยียบ ฮอดป่าแล้วพี่น้อง เข้าป่าแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกดินสบายหลายแท้พุ้น แต่กล้องเฮาซูมบ่ได้ พุ้น หลายเก่งมัน เต็มเบิดทั้งพุ้น เห็นแต่ซุมใกล้ กล้องเฮาซูมบ่ได้พี่น้อง นี่นะ ดอกดิน บ่ได้อึด พุ้น ดอกดินพี่น้อง บ่ได้อึด น่าสิเป็นเห็ด น่าสิเป็นเห็ดปวก พุ้นนะ พี่ โอ้ บ่ได้อึดดอกดิน เก็บมาไว้ก่อนนะ เอาจักกำหนึ่ง อันนี้สิแม่นน้ำห้วย ไหลรวยๆ พุ้น ก็มีแต่คนหาพี่น้อง หน่อไม้หน่อตอกก็ได้ เขาเจ้าหาไปใส่ถุง ไปเฮ็ดถุง เอ้า นางย้านน้ำ ก็สิขวมน้ำผู้เดียวบัดนี้ พาจะไปได้รวยๆ เถอะพี่น้อง นางเป็นคนกลัวน้ำเด้อ ส่องก็ได้ก็บ่มีพี่น้อง ถามละบ่าวเพิ่นว่า เขาเจ้าหาเห็ดไว้ถุงเบิด เว้ย นางคือมาย้านน้ำนำเว้ย ไหลรวยๆ โอ้ เขาหาเบิดแล้วพี่น้อง อยากสิขึ้นโน่น เข้าป่าหาเห็ดพู้นแหละ เขาหาเบิดเลย ยุงก็พอยุง หาทางข้าม มีแต่ป่าหน่อไม้พี่น้อง เขาหาเบิดเลย หมากหยังพี่น้องอันนี้นะ เครือจะปานงูแท้ นี่ก็เครือกันพวก ได้เห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนัง โอ้ย มาขี้หินบ่นะ เห็ดเพาะหนังพี่น้อง สิกลับมาหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง เลาะไปไกลเติบไปบ้านกิโลหนึ่ง ยังบ่เห็นเห็ดจักดอก กลับมาหาลงห้วยคือเก่าพี่น้อง ก็บ่ว่ากันพี่น้อง มื้ออื่นทั้งสิบ่ยาบ่ยอม ถ้าว่าบ่ได้มื้อนี้ มื้ออื่นทั้งสิตื่นแต่เช้าเข้าป่าทางบ้านเฮา ทางเฮือนนาตาลีพู้นแหละ ป๊าด บรรยากาศอยู่แคมห้วยพี่น้อง มีแต่ป่าไม้อึดตึบเลย โง่มาห้วยคือเก่าพี่น้อง หาไม้ หาหน่อไม้ จังแม่นว่าอึดเลาะ หาหยังก็ยังบ่ได้จักดอกจักอัน เห็ดก็ยังบ่ได้จักดอก หน่อไม้ก็ยังบ่ได้จักยอด จักยอด นี่มากับพ่อพอดีแล้วบางใหญ่นี่พี่น้อง อ้าว แต่คือหอมเห็ดปวก แหนงเพิ่น ว่าสิย่างน้ำ น้ำพันเลิกบ่กล้าย่างพี่น้อง ย้านผู้เดียว หน่อไม้ก็อยากอึดเนาะพี่น้อง เขาเจ้าหาเห็ดถุงใส่ถุง หาเห็ดหน่อไม้ถุง โอ้ ตัวนี้ เอาไปสอมเอา มีแต่บ่อนคนเอา หน่อไม้ก็เกือบบ่ได้พี่น้อง กอนี่คือยังอยู่สองยอด โอ้ หน่อไม้โจดโอ้ยนะ แถวนี้คือสิมีอยู่พี่น้องหน่อไม้ เห็นแนมเห็นอยู่ ป๊าด ดอกดินแท้บ่หลายแท้นะ ผู้ดอกดิน ผู้ใดจะได้มาเอาเด้อ เบิ่งแน่ดอกดินนะพี่น้อง เยอะขนาด ป๊าด ตัวห้วยซะบ่เลิกเลย ไป เครือหยังคือมีหนาม พาพี่น้องหมุน ป๊าด ดอกดินพี่น้อง ในดอกดินนะ กกเอื้อง น้ำไหลอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ปลาขึ้นห้วยขึ้นนา พาพี่น้องหมุนป่า มาทางนี้ได้อยู่พี่น้อง มานอยู่ เขาบ่หา จนมาจากครึ่งคลิปจังได้ ดิ พี่ยอดนี่ สองยอด สองยอดเลยพี่น้อง โอ้ย ยอดแฮงใหญ่ขึ้นเหี่ยว จั่งซี้ละชีวิตยูทูบพี่น้อง ต้องหานะพี่น้องเอ้ย บ่ให้อยู่ซื่อๆ ได้ หาก็หาแต่แบบเก่า ถ้าแต่ยังบ่จักแนวหาพี่น้อง มาเบิ่งนี่ก่อน คือมืดแท้นี่ โอ้ เห็น โอ้ ยังเป็นปักมือ เอาหน่อเขืองมาแกงพี่น้อง โอ้ หน่อเขืองใหญ่ มาแกงใส่หน่อไม้ คายเด้อพี่น้อง วนป่า จักป่าไม้ ป่าหญ้า จักป่าหน่อไม้ หาเช้าหาแลง แกงแล้ว แกงเช้าแกงแลง บรรยากาศน้ำห้วยไหลพี่น้อง รวยๆ นางย้านนะพี่น้อง แบบนี้นะ บ่กล้าลงนะผู้เดียว ป๊าด ป่ายังใช่เป็นหกแท้นะ เป็นตาย้านเหยียบเพิ่นผู้เธอ หน่อไม้ก็มีแต่คนเอาพี่น้อง ว่าแล้วแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ไผก็หากิน มีแต่เสียงน้ำไหลจะหลอกจะหลอก โอ๊ย ป่ายังอันสะโพกแท้ ป๊าด ทั้งหกทั้งคันบัดนี้ ตัวนี้สิบ่ตกทับหังบ่เนาะ คือบัดสูงแท้ ไม้บงคือเป็นจั่งซี้บ่ คือหน่อไม้โจด พันธุ์หน่อไม้โจด คายเด้อ ผู้เนาะ นั่นอยู่เทิงอยู่พี่น้อง นั่นตกหวยกับพนัน อ้าว ผมบังกล้องมันนี่ ไปพามาเลื่อยไม้ซะบางงามแท้นะ หน่อไม้พี่น้องงามๆ ไม้กุ้ง ที่สิไปได้บัดนี้นะ เลิกกระโดะ ทางตัน โอ้ย พอจะว่าคายมีดอกคอเนาะ หมานอยู่พี่น้อง พอแกง อันนั้นที่ไปแกงใส่หน่อไม้ ลำเครื่อง ถ้าพูดพระน้ำห้วยพู้น สิไหวเมื่อแล้วพี่น้อง มันคันมันคายกระดอก แค่ที่บ่เห็นหน้านะพี่น้อง เห็นแต่เสียงเว้ากับมือ เห็นแต่หน้ากับมือ หมุนป่ามันควกๆ อยู่ ตาน่ะแนมกล้องทั้งตีนน่ะย่าง จักสิล้มยามใด ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุญคุณหลายพี่น้อง มื้อนี้พามาหา ตอนแรกว่าสิไปหาเห็ดเลยค่ะว่า ย่างไปย่างมาไปไกลไปไกลไปก็เลยย้านก็เลยกลับคืนพี่น้อง ก็ขอบคุญคุณหลายๆ สุขุสุคนทุกหม่องทุกบ่อน พาหมุนป่าหาหน่อไม้พี่น้อง ก็ได้พอแกง ได้พอถ้วย ได้พออ่อม ก็กินทุกมื้อทุกวันก็บ่เบื่อพี่น้อง เพราะอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ไปแล้ว สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งวิวก่อน โอ้ พาเก็บผักกะแยงก่อนแม่เฮ้ย ผักกะแยง โอ้ โทษ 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 ผักกะแยงคือหลายแต่พี่ ผักกะแยง บ่ได้อึดพี่น้อง เต็มอยู่ ตายแล้ว กล้องตัดบ่ได้บัดนี้